สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแล้วก็จะพามาดูรถเข้าใหม่รุ่นในตำนานนะครับบอกเลยว่าคันนี้หายากในท้องตลาดแล้วในปัจจุบันนี้นั่นก็คือ Mitsubishi Strada นะครับ 2.5 Cab ปี 03.04 เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้สีน้ำตาล นะครับ รถโอ้โห 20 ปีได้นะครับครั้งหนึ่งเคยวิ่งกันเกลื่อนท้องถนนนะสำหรับ Strada นะครับเป็นรถหน่วยงานราชการใช้ด้วยนะ เป็นรุ่นที่หน่วยงานราชการใช้ด้วยบอกเลยว่าทนนะฮะ ถือว่าทนอยู่เหมือนกันสำหรับ Strada คันนี้นะฮะอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นรถบ้านเข้ามานะฮะคันนี้ นะครับ ราคานะครับใครที่หารถแบบว่ากระบะ ที่ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้งานทั่วไปนะคันนี้เลยราคาเบาๆแสนกว่าบาทนะครับ 135,000 บาท นะครับ คันนี้น่าใช้อยู่นะครับ เอาจริงๆก็ แต่ก่อนที่บ้านก็มีใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ขายไปนานแล้วนะครับไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจออีกนะ Strada นานๆจะเห็นบนท้องถนนนะ นี่นะครับสีน้ำตาลนะครับกระจังหน้ากันชนนี่มีไฟเลี้ยวแต่ก่อนสมัยก่อนไฟมันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ ไฟเลี้ยวมันจะชอบแยกชิ้นอย่างนี้นะครับ นี่ไฟก็จะเป็นไฟทรงเหลี่ยมๆนะครับเป็นแบบเป็นหลอดไส้เป็นแบบ multi-reflector นะครับกระจังหน้านี่จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะ นี่เป็นตะแกรงมาแบบนี้เลย นะ นะรถคือรถโครงสร้างอ่ะมันสมบูรณ์นะครับแต่แค่ปีมันเยอะเท่านั้นเองมันยังใช้งานได้นะเมื่อกี้ลองสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวผมพาสตาร์ท มันก็ถือว่าโอเคอยู่เลยนะฮะแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับมันได้ล้อแม็กขอบ16มานะแล้วก็ยางนี่ ได้ยาง Bridgestone ปี21ด้วย นะดิสเบรกหน้าด้วยนะคันนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะภาษีพรบดูแลให้ด้วย นะ นี่ สำหรับมือจับเปิดประตูคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่กุญแจล็อก แล้วอีกหนึ่งความคลาสสิกของตัวรุ่นนี้นะฮะ ที่หาไม่ค่อยได้แล้วในรถรุ่นปัจจุบันนะครับ อารมณ์จะเหมือนแบบว่า ไดโววิดน้ำอะ ปั่น บ้านผมก็มี รถที่เปิดอย่างเงี้ยแต่ที่บ้านนี่ไขจนมันหักแล้วหักอีกอะนะมันจะถือว่ามันทนนะไอ้ตรงเนี้ย นี่นะเป็นกระจกแบบธรรมดานั่นเองนะครับคลาสสิกเลย นะเดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้วในรถกระบะบ้านเรานะที่จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับส่วนภายในอันนี้ก็คือเดิมนะ พวกคอนโซลนี่คือรายละเอียดเดิมๆนะครับเกียร์ธรรมดาเบาะ อันนี้เขาน่าจะไปหุ้มมานี่ เบาะเดิมอยู่ข้างในนะครับนี้เจ้าของเขาน่าจะไปหุ้มมานะแคปมันเปิดไม่ได้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนี่เบาะเนี่ยโลโก้มิตซูยังแปะอยู่เลยนะ ตรงรุ่นเลยแน่นอน ของติดรุ่นมาเลย นะมิตซูเมกะแคปนะครับ แคปก็ถือว่ากว้างอยู่นะ แคปก็ถือว่ากว้างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนิดนึง นะครับ ถือว่ากว้างใช้ได้อยู่ นะ ถือว่ากว้างอยู่นะครับ รถปี 03 นะคันนี้ 130,000 นะครับมาเอาไปเลย 135,000 บาทนะครับดูคลิปนี้จบสนใจมาเอาไปได้เลย นะครับเป็นรถบ้านมานะครับพวกกระบะโครงสร้างอะไรนี้ก็เดิมแต่เหมือนจะมีการเก็บงานสีมาแล้วรอบหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะครับน่าจะมีไปเก็บงานสีมาบ้างแหละนะครับรถ20 ปี แล้วก็ตัว ช่วงล่างนะครับ แชสซีไม่มีผุนะไม่ผุ นะครับ ตัวคานต่างๆนะครับอันนี้คือของเดิมนะครับรถไม่ผุนะครับ นี่นะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับถึงจะเป็นรถบ้านเข้ามาอย่างคันนี้เราก็ไม่เอารถที่ชนหนักเข้ามานะครับคันนี้ก็ตามสภาพนี้เลย นะมีแครี่บอยมีตัว แหลกหลังคาใส่ของได้นะครับ กันชน ไฟท้ายของเจ้ารุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลย นะและเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือเขาชอบติดสติ๊กเกอร์สีเขียวตรงนี้มา ผมก็ไม่รู้เขาติดมาทำไมก็ไม่รู้แต่ผมเห็นอย่างเงี้ย ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วต้องมีตัวนี้มานะฮะ เป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะไฟเขาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะดวงเล็กๆนะฮะ สวยนะครับ นะ เดี๋ยวเขาดูหน่อยเขาดูข้างในหน่อยนะครับ มีติดตัวกันกระแทกท้ายมานะครับ มีติดกันกระแทกท้ายมาข้างบน นะครับ ถือว่าก็ ถ้าเอาแบบไปใช้งานแบบว่าใครที่แบบหารถไปใช้ที่บ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปขนของวิ่งอะไรเงี้ยคันเนี้ยผมว่าตอบโจทย์ นะครับ รถเครื่องยนต์ดีเซลไมล์มันจะสูงนิดนึงนะคันเนี้ย ไมล์สูงนิดนึงแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยโครงสร้างต่างๆนะเนี่ยรายละเอียดตามนี้เลยให้ดูเดิมๆตามนี้เลย นะครับ แสนกว่าบาท นะครับ นี่ หรือจะซื้อแบบว่า สำหรับลูกค้าที่แบบว่าจะซื้อไปถวายวัดอะไรไปใช้งานวัดอย่างนี้ก็ได้นะจริงเนี่ยขนของขนอะไรอย่างเงี้ยนะตามต่างจังหวัดนี้ก็น่าสนนะอย่างเงี้ย นะบางทีก็มีลูกค้าเข้ามาถามเหมือนกันหารถแบบว่าเอาไปถวายวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่มาดูต่อนะครับพวก body ตัวของเขาเนี่ยไม่มีลักยิ้มเลยนะเส้นสายเหลี่ยมสันนะครับตัวยางตัวแม็กนี่คือสเปคเดียวกัน ทั้ง4ล้อทั้ง4เส้นเลย นะครับ ผมชอบความแผงประตูของรถรุ่นเก่าๆมากเลย มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะชอบเพราะ ที่บ้านก็เคยมีกระบะแนวนี้แหละมีอันนี้แล้วก็มีมังกรทอง ยุคนั้นมังกรทองจำได้เลยอย่างนี้แหละบิดจนหักเอากาวหยอดใส่ ก็บิดจนหัก เดี๋ยวชอบ นะเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับที่เป็นอย่างนี้ พวกนี่โอ้ตัวนี้ นี่รางก็ใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องหน่อย มันสตาร์ททีเดียวติดเลยนะหมายถึงคือสตาร์ททีเดียวติดหมายถึงว่าคือเครื่องยนต์มันจะใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเลขไมล์คันนี้มัน400,000นะครับคือรถมันใช้งานมาถือว่าคุ้มอ่ะ นะครับ เนี่ยแอร์โอ้เครื่องเสียงก็ดัง นี่วิทยุของ Pioneer นะครับ อวทมนะครับแอร์วิทยุเครื่องเสียง นะครับแอร์เย็น นะแอร์เย็น วิทยุนะครับพวงมาลัยนะครับคันนี้4ก้านนะครับตรงรุ่นแน่นอนอันนี้ แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเกียร์ธรรมดา นะครับ ความคลาสสิกของตัวเกียร์แต่ก่อนพวกรถยุคก่อนๆเนี่ยคอนโซลเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะเป็นหุ้มเขาจะเป็นยาง นะฮะเนี่ยรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ขอคนที่ชอบจริงๆครับสำหรับรถคลาสสิกแบบนี้นะครับ Mitsubishi Strada นะ เดี๋ยวพาไปดู ตัว โครงสร้างด้านหน้าหน่อยนะอย่างที่บอกไปคือรถไม่ได้มีชนเข้ามานะแต่เราขายตามสภาพตามนี้เลย นี่นะครับ รายละเอียดเดิมๆนะโครงสร้างต่างๆนะครับคันนี้ นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะสำหรับ Mitsubishi Strada คันนี้นะครับ นี่ คานหน้าก็เดิมนะครับ รถเดิมๆ สภาพบ้านๆ นะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับต้องการรถคันนี้เอาไปใช้งานนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ 135,000 บาทสำหรับ Mitsubishi Strada 2.5 Cab คันนี้นะครับผมนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะรถคันนี้มันเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามาเป็นรถบ้านเป็นรถบ้านนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย3เบอร์นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ